รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Home Hashtag ที่ Home Cable TV ช่องหนึ่งครับ กับผมฮะกสิวัฒน์สวนเกตและก็ทีมงานเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ กับรายการที่จะพาทุกท่านครับไปท่องเที่ยว แล้วก็ไปสัมผัสกับธรรมชาติบ้าง อาจจะมีลุยๆนะครับเรื่องของธรรมชาตินี่แหละครับ แล้วก็จะมีเนื้อหาสาระครับนะที่มาสอดแทรกกันนะครับ วันนี้ครับผมจะเดินทางไปในพื้นที่ของอำเภอกุมภวาปีครับ จะไปที่ไหนครับต้องติดตามนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีนัดครับ มีน้องๆนะครับจากรายการ Hello Idol ครับมาร่วมรายการด้วย 2 ท่านด้วยกันครับ จะเป็นใครกันบ้างติดตามในช่วงนี้นะครับกับ Home Hashtag ครับซึ่งจะพาสาวๆนะครับไปชมความหล่อเหลาของน้องๆ 2 ท่านนี้ด้วยนะครับกับช่วงนี้แหละครับ Home Hashtag วันนี้ไปที่กุมภวาปีครับตามมาฮะ ตอนนี้เราถึงที่แล้วนะครับบริเวณอำเภอกุมภวาปีครับที่นี่คือหนองปะโคครับที่ตำบลปะโคที่อำเภอกุมภวาปีนั่นเองนะครับไม่ไกลจากอุดรครับขับรถมานิดเดียวครับประมาณเกือบ 40 กิโลเมตรนะครับที่นี่ก็เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติครับที่อยู่คู่อำเภอกุมภวาปีมานานแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับตอนนี้ที่นี่ครับได้มีการทำแพนะครับไว้อยู่กลางหนองน้ำครับแล้วก็จะมีบริการนะครับอาหารเครื่องดื่มนะครับเหมือนกับที่อื่นของจังหวัดอุดรธานีที่กำลังบูมอยู่ในขณะนี้นั่นเองครับวันนี้ อากาศตอนที่เป็นใจเราจะมาเล่นน้ำนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นครับผมจะต้องตามหาเจ้าของพื้นที่นะครับที่จะให้ข้อมูลกันนะครับรวมไปถึงตามหาน้องๆจาก Hello Idol ด้วย2คนนะครับตอนนี้ยังไม่เจอใครเลยครับเดี๋ยวยังไงเราจะได้พูดคุยกันต่อครับเรื่องราวของที่นี่ครับกับการล่องแพครับที่หนองปะโคที่อำเภอกุมภวาปีครับ เราไปถ่ายทำมาหลายที่ครับหลากหลายพื้นที่ที่เราไปท่องเที่ยวกันมาครับตอนนี้เราอยู่ที่ หนองปะโคครับที่กุมภวาปีครับซึ่งเทปนี้ก็ได้รับการต้อนรับนะจากทีมงานเทศบาลนะครับก็คุณอาภาคลั่งครับตอนนี้เราอยู่กับทางคณะผู้บริหารนะครับของทางเทศบาลตำบลปะโคนั่นเองนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ไล่เรียงเลยครับท่านครับอย่างเช่นคุณพ่อนะครับนี่ก็คือท่านนายกนะครับแนะนำตัวครับคุณพ่อครับ
ครับ ผมนายบุญเลิศใจมั่น <coughs> นายกเทศมนตรีตำบลปะโค ในระหว่าง มีทางผู้สื่อข่าวได้มาเยี่ยมเยียน
ครับ
ทางล่องแพของเราในวันนี้ก็รู้สึก ยินดีต้อนรับนะครับขอยินดีต้อนรับทุกท่าน
ครับผม
เข้าสู่การล่องแพปะโค แล้วก็ ขอให้บอก หลายๆคนหลายๆท่านไปด้วยว่า ปะโคยินดีต้อนรับนะครับเพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเราเพิ่งเปิดเมื่อวันที่3เดือนเมษายนที่ผ่านมา
ครับ
8
เอาว่าวันที่8ขอโทษวันที่8ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ถือว่าประมาณ เดือน ยังไม่ถึงเดือนเท่าไหร่นะครับ แต่เปิดเป็นพิธีเอาฤกษ์ก็วันที่29เดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับผม
เปิดจริงผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาเปิดให้ในวันที่8เมษายนที่ผ่านมาเมื่อกี้ก่อนสงกรานต์นะครับ
อืม ครับผม ทีมงานครับอย่างเช่นท่านรองปลัดนะครับแนะนำตัวนะครับแนะนำตัวนะฮะ
ครับผมนายพิรุณจิตธรรมานะครับรองปลัดเทศบาลตำบลปะโคนะครับ ก็รู้สึก ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางโฮมทีวีของเรามาถ่ายทำรายการก็ยินดีต้อนรับนะครับ
นั่นแหละครับก็อุ่นอาฝาข้างครับทีมงานผู้บริหารนะครับมาให้การต้อนรับทีมงานอยู่ตรงนี้นะครับที่หนองปะโคแห่งนี้ครับซึ่งใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับใครที่จะใช้ถนนมิตรภาพต้องผ่านที่นี่อยู่แล้วนะครับ
ครับโอเคครับ
ซึ่งเห็นกันมาตั้งแต่ สมัยไหนแล้วแหละนะครับ
ครับ
ทำไมถึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่นี้ครับพ่อครับ
อ๋อ ครั้งแรกเราก็ไปดูที่อื่นนะครับไปดูที่อื่นว่า
ครับ
อย่างเช่นทะเลบัวแดงก็ไปดูบัวแดงใช่ไหมนะครับพอบัวแดงมันยุบไปก็ไม่มีคนไป
ครับ
ก็เลยไปดูน้ำพานนะครับ
อืม
ออกจากน้ำพานก็ไปดูห้วยกระทิง
ครับ
ก็เลยคิดว่าของเราเนี่ยเป็น มันอยู่ติดกับถนนสายสองกรุงเทพเวียงจันทร์เนี่ย
อืม
ก็คิดว่าจะเด่นกว่าเพื่อน ก็เลยเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆที่มาก็เลยมา
ครับ ครับ
จัดประชาคมหมู่บ้านทุก หมู่บ้านทั้ง 17 หมู่บ้าน แล้วก็ทางหมู่บ้านก็โอเค
ครับ
พอหมู่บ้านโอเคแล้วนะครับ เราก็เตรียมการที่จะทำการเปิดตลาดแพหนองปะโค ซึ่งจะทำให้ชาวบ้านทุกหมู่บ้าน คนในชุมชนทั้ง 17 18 กับตุมใต้หมู่บ้านหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็น 18 ชุมชน ก็ให้มาทำแพ ร่วมกันมาเป็นกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มของชาวบ้านนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นของเทศบาล แต่อำนวยการโดยเทศบาลตำบลปะโคเป็นผู้กำกับดูแล
อืม
เรื่อง ต่างๆนะครับ เรื่อง ความปลอดภัย
ครับ
เรื่องชูชีพ เรื่อง
สถานที่ต่างๆ
สถานที่ต่างๆนะครับ เป็นคนให้ กฎกติกา
ครับผม
ที่ผู้จะมาล่องแพ
ครับ
ร่วมกันเผื่อว่า ผู้ที่ผ่านไปมาก็จะได้มาเห็นนะครับ แล้วก็ติดป้ายไว้ด้วยว่ากฎกติกาเป็นอย่างไรนะครับ
ครับผมถามท่านรองหน่อยครับท่านรองปลัดว่าพื้นที่ของเราเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรามีบริการอะไรอย่างไรบ้างครับ
อ๋อสำหรับบริการล่องแพของหนองปะโคนะครับ ตอนนี้เราจะ อันดับแรกก็คือเป็นการบริการแพขนาดเล็กนะครับ
ครับ
ขนาดเล็กก็คือชั่วโมงละ150 บาท เหมาทั้งวันก็800 บาทนะครับ แพใหญ่ที่เรานั่งอยู่ในตรงนี้ก็คือชั่วโมงละ1,000 บาทนะครับเหมาทั้งวันก็3,000
อืม
บาทนะครับ ส่วนเรื่องบริการเรือหางยาวแนะนำพานักท่องเที่ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรก็มีบริการให้นะครับ
ครับครับ
ครับผม
เห็นด้านหน้ามีติดป้ายติดเรื่องราวไว้ว่าอาจจะมีตลาดน้ำตอนนี้เริ่มหรือยังฮะ
ครับ
ยังถมที่ไม่เสร็จ
ปรับพื้นที่ครับ
ปรับพื้นที่อยู่นะครับ
ครับครับเป็นแผนพัฒนาในพื้นที่ต่อไปอีกข้างหน้า
ครับผม
นะครับคาดว่าจะเสร็จตอนไหนครับ
ก็ตามแผนของเราเนี่ยก็คือเราจะดำเนินการให้เสร็จภายในปี 59 นี่ครับจะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาสักนิด
เก้า ตลาดน้ำน่าสนใจนะเผื่อขับรถผ่านกรุงเทพมาจะกลับบ้านที่อุดรอย่างเงี้ยเราเห็นบอกตลาดน้ำอาจจะมีของฝากติดไม้ติดมือนะครับอย่างเช่นบ้านเราก็อะไรข้าวหลาม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
มีข้าวหลามขายมีของโอท็อปอะไรก็ว่ากันไปนะผมว่าก็น่าจะเป็นภาพที่ดีเอาละกลับวกเข้ามาเรื่องของ
ครับ
หนองปะโคครับอยากจะให้ผู้คณะผู้บริหารเนี่ยอธิบายหน่อยพื้นที่นี้มีพื้นที่เท่าไหร่อย่างไรมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อพื้นที่นี่มีพื้นที่ ตั้งแต่เก่าตั้งแต่ โบราณกาลก็ว่าได้นะครับ เกิดมาก็เห็นหนองปะโคเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยคือตำนานก็ถือว่าเป็นหนองช้างนะครับ
ครับ หนองช้าง
หนองช้างนะครับทำไมถึงบอกว่าปะโคคนรุ่นใหม่ได้ย้ายเข้ามา
ครับ
ก็ว่าคนโคราชมา แล้วก็มาไล่วัววัวก็หายอยู่ที่หนองนี่ก็เลยว่าหนองปาโคนะครับ แต่ตามที่จริงผมถามลึกๆเข้าไป มันไม่ใช่ว่าป่าโคปะโคนะครับว่าปะโคเนี่ย คือไม่ใช่วัวนะครับวัวก็คือโคคำว่าปะโคก็คือช้างนะครับเพราะว่าไปอ่านในใบลานได้บอกว่าได้ขี่ปะโคข้ามงางอนงามยิงเนี่ยงางอนืงามยิงเนี่ยนะครับ
อืม อ ม ภาษาอะไรพ่อปะโค
ก็มันเป็นภาษาตะกอนมันเป็นพวกขอมปกครองนะครับ
ขอมปกครอง
ขอมปกครองเป็นพื้นที่ขอมเก่านะครับอยู่ที่เลยถัดขึ้นไปเป็นหนองไม่ตายคือสร้างตายตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ต่อมาเนี่ยเป็นหนองติดติดกันนี่แหละ เรียกว่าหนองห่าวคือเขาห้างห่าวห้างกระต่ำห้างสัตว์ใหญ่เขาเรียกว่าห่าวนะครับก็เลยลงมาหนองนี่คือหนองช้างแต่โบราณนะครับเป็นหนองช้างเป็นหนองเก่าแก่ที่มีป่าอุดมสมบูรณ์
ครับ อืม
ตั้งแต่สมัย มีป่านานาพันธุ์มีช้างมีสัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก
ครับ ครับ
นะครับลงมากินน้ำหนองนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็ ชุมชนได้เกิดใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นมาก็เลยหนองนี้ก็ มีพื้นที่ เฉพาะน้ำก็คือประมาณ 1,200 ไร่นะครับ
ครับ
เฉพาะน้ำนะครับในเขตพื้นที่ก็กว้างไปกว่านี้
ครับผม
ก็จะประมาณ 1,800 นะครับเฉพาะน้ำก็คือประมาณ 1,200 ก็เลย
อืม
ทำประปา
อืม
ใช้อำเภอกุมภวาปีกับอำเภอโนนสะอาด
ครับ
ได้สองที่นะครับ
อืม
พอดีเราคิดว่าจะทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรเพราะว่าเป็นมรดกเราแล้วเนี่ย
ครับ
เราจะจับมรดกตัวนี้ขึ้นมาเป็นเงินเป็นทองได้อย่างไร
อืม
อย่างนี้นะครับเราก็เลยคิดค้นกันมาปรึกษากับท่าน รองปลัดท่าน ที่ปรึกรองนายกนะครับหลายๆคนก็ปรึกษากันกับกลุ่มสทด้วยก็คิดว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่จะเริ่มพัฒนาให้หนึ่งตำบลหนึ่งที่ท่องเที่ยวนะครับแต่ก่อนเนี่ยก็หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ผมก็มาเปิดที่ตลาดนี้พอได้เปิดไปแล้วพ่อค้าแม่ค้าพอได้ปิดพ่อค้าแม่ค้าเลิกหนี
ครับ ครับ ฮะ
ตลาดก็เลยเป็นไปไม่ได้นะครับ
ครับ
ผมก็ยกตัวอย่างมาจากประเทศลาวนะครับอย่างที่ หลายๆนานาประเทศ มาแสดงสินค้า
ครับ
มันมีคนไทยเข้าไปแสดงแล้วก็พอเขาจบก็ได้กลับคืนมาประเทศเราแต่คนที่เขาจะบริโภคอยู่ในประเทศนั้น
ครับ
เขาจะซื้อของไทยเขาซื้อไม่ได้เพราะว่าเราย้ายกลับแต่ของจีนเขาไม่ย้ายกลับนะครับอย่างนี้ประธานหอการค้าหนองคายเคยพูดให้คนฟังว่า
อืม ครับ ครับ
ตลาดมันเป็นไปไม่ได้ก็เพราะคนขายนะไม่อยู่นะครับ
อืม
พอดีเราก็เลยมาคิดค้นใหม่ว่าถ้าทำแพหนองปะโคเนี่ย เราก็จะทำตลาดไปด้วย
ครับผมเอาละวันนี้ครับผมก็ได้ความรู้ครับเรื่องของชื่อหนองปะโคก็ไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบมาก่อนเลยว่ามันคือช้าง
ครับ
แล้วก็ความเป็นมาตรงนี้เนี่ย เราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับ ในส่วนของการพัฒนาครับพื้นที่นี้เรามีแนวทางยังไงบ้างครับนอกจากตลาดน้ำนะเอาเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวดีกว่าครับพ่อ
อ๋อ เราจะพยายามสร้างถนนรอบนะครับเดี๋ยวนี้เขาสร้างแล้วสร้างรอบหมดแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ปูยางยังไม่เทคอนกรีต
โอ้ อืม
เรียบฝั่งก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกับหนองประจักษ์นะครับ
ครับ
ก็ยังเรามีงบประมาณน้อยเพราะว่าเทศบาลนี่ได้บริหารทั้ง17หมู่บ้านห่างจากอำเภอโนนสะอาดมา2 กิโล ทางโค้งพอดีจากทางโค้งถึงทางพาดกุมวาปี
ครับ อืม
นะครับยาวแล้วก็ งบประมาณก็น้อย ไม่พอที่จะมาพัฒนาส่วนนี้ได้อย่างเต็มที่
ครับ ครับ
ก็มีเท่าไหร่ก็พยายามจะพัฒนาไปแล้วก็จะขอ
ครับ
รองรับจากหน่วยงานอื่นด้วยจากอบจ.จากส่วนกลางด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ขอรับจากกรมน้ำด้วยนะครับ
ครับแผนงานนี้เนี่ยที่ทำถนนรอบเนี่ยเพื่อที่จะ ให้ไปชมวิวทิวทัศน์หรือว่าจะเป็นรูปแบบไหนครับออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายด้วย ออกกำลังกายด้วย
สวนสาธารณะครับที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวกุมภวาปีชาว
ครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อ
ครับ
อุดรธานีนะครับ
ถ้ารอบนี้เนี่ย
ครับ
เส้นรอบวงเท่าไหร่ครับ
7 กิโลกว่า
7 กิโลกว่า
ครับ แต่ลาดยางไปถึงวัดนี้แล้วเดี๋ยวนี้นะครับ
อ๋อ อืม
ก็ยังอีก จะรอบๆนี่แหละนะครับ
อ๋อ คือมีแพบริการ
ก็มีแผนยาว
มีแพบริการละมีตลาดน้ำที่จะกำลังพัฒนาแหละแล้วก็ถนนรอบนี้นะครับ
ครับ ครับ ถนนรอบ
เป็นสวนสาธารณะ
อ๋อ
ครับ
ที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ
เป็นหลากหลายรูปแบบเลย
ครับ
นะครับที่นี่ก็เปิดได้ก็เกือบเดือนแล้วนะฮะก็หวังว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ชาวอุดรหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยจะต้องมาสัมผัสที่นี่นะครับผมเชื่อว่าที่นี่น่าจะ
ครับ ครับผม
สวยไม่แพ้ที่อื่นนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาครับไปกรุงเทพจะไปจังหวัดอื่นเห็นที่แวะเลยครับเพราะว่าอย่างน้อยอย่างที่คุณพ่อทีมคณะผู้บริหารบอกนะครับว่าพัฒนาแน่นอนครับเรื่องของตลาดน้ำนะครับเอาว่าวันนี้ข้อมูลนะผมไล่เรียงก่อน ชั่วโมงแรกเท่าไหร่ค่าแพ
ก็150 บาทตลอดครับ
150 บาท ตลอดเลยชั่วโมงละ150 บาท
แพละ10 คน
แพละ10 คนไม่เกินนี้
ไม่เกิน10 คน
ครับไม่เกิน10คน
ห้ามเกิน10 คน
ครับ
ค่าเหมาทั้งวัน
800 บาท
800 บาทโอ้ยไม่แพงเลยครับนะอาหารเครื่องดื่มบริการอยู่ด้านบน
ครับ
ครับ
บริการจุดนั้นบนแล้วก็ติดป้ายหมดเป็นอาหารเครื่องดื่มต้องติดป้ายให้นักท่องเที่ยวได้รู้ว่า
อืม
อันนี้ราคาเท่านี้เราจะไม่เก็บให้เขาเก็บเกินเพราะเราอบรมทุก
ครับ ครับ
ประมาณทุกครึ่งเดือน
ก็
ประสบอุบัติเหตุนะครับ
สบายใจได้นะครับถ้ามาเที่ยวตรงนี้ก็ความปลอดภัยก็ในระดับหนึ่งเลยแหละนะฮะเพราะว่าเรามีการเตรียมพร้อมครับ
ครับ ครับ
โดยท่านคณะผู้บริหารเทศบาลครับได้มีการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เอาละวันนี้ขอบคุณข้อมูลครับที่ได้นั่งพูดคุยกับทีมงานของเราด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้
ครับผม
ครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเราอาจจะพาทุกท่านครับไปกระโดดน้ำเล่นน้ำกันหน่อยครับขออนุญาตนะครับใช้พื้นที่หน่อยครับวันนี้
ครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับตามสบายเลยครับครับผม
ขอแพ้สักลำหนึ่งขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
โฮมเคเบิลทีวีเพิ่มจุดบริการอำนวยความสะดวกแก่ลูกค้าณบริเวณชั้น G ติดบันไดเลื่อนฝั่งท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเซ็นทรัลพลาซาอุดรธานี เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา 10:30 น.ถึง 19 น.ของทุกวัน สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 344 444 ต่อ 12
ดิจิตอลทีวีดีกว่าระบบเดิมยังไง
โทรทัศน์ของประเทศเราแต่เดิมจะเผยแพร่ออกอากาศในระบบอนาล็อก แต่เมื่อเปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิตอลแล้ว สิ่งที่ได้มาก็คือการรับชมทีวีด้วยคุณภาพสัญญาณที่ดีขึ้น ภาพแบบจอกว้าง ความคมชัดสูงในระดับ HD ระบบเสียงที่ดียิ่งขึ้น และยังทนทานต่อสัญญาณรบกวนต่างๆ นานาอีกด้วย สิ่งที่ได้มาอีกอย่างก็คือจำนวนช่องรายการโทรทัศน์แบบฟรีทีวีที่จะมีเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่มีเพียง 6 ช่อง ก็จะมีเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็น 48 ช่อง
สำหรับสมาชิก Home Cable TV รับชมช่องคุณภาพเพิ่มอีก 62 ช่อง เพียงมัดจำกล่องดิจิตอล 1,000 บาท ก็ได้รับชมรวมเป็น 110 ช่อง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Home Cable TV 042 344 444
อยู่ที่ไหนก็จ่ายได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว เพียงสอบถามยอดค่าบริการ ชำระผ่านบัญชีบริษัทโฮมเคเบิลทีวีแอนด์วิดีโอ 1990 จำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาตึกคอมแลนด์มาร์คอุดรธานี เลขที่บัญชี 406-045882-3 ธนาคารกรุงเทพสาขาอุดรธานี เลขที่บัญชี 284-7456544-4 ธนาคารกสิกรไทย สาขาอุดรธานี เลขที่บัญชี 110-2-55440-8 แล้วส่งหลักฐานการโอนเงิน พร้อมเขียนชื่อที่อยู่ตามที่ติดตั้งได้ที่ ID Line Home Cable TV สอบถามเพิ่มเติมโทร 042 344 444
หลังจากเราพักเบรกสักครู่หนึ่งครับสักครู่นี้คณะทีมงานผู้บริหารของเทศบาลครับก็ได้เลี้ยงข้าวปลาอาหารครับแล้วก็อิ่มมีพี่มันกันไปแล้วนะครับกับทีมงานของเราครับตอนนี้ผมลงเรือครับแต่ว่ายังไม่ถึงแพครับซึ่งผมนัดน้องๆนะครับสองท่านนะครับเป็นศิลปินจาก Hello Idol ไว้นะครับไม่รู้ว่าอยู่แพไหนนะแต่ว่าก่อนอื่นครับผมได้ พี่ๆครับจากทีมงานของเทศบาลนะครับได้พาลงเรือครับล่องเรือครับชมบรรยากาศของหนองปะโคแห่งนี้ครับ จะเห็นสภาพเหมือนทั่วไปครับนะมีแพอยู่กลางลำน้ำครับแล้วก็มีบริการให้นักท่องเที่ยวครับได้มา นั่งพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำกันครับอย่างเช่นประมาณนี้ฮะอย่างข้างหลังผมก็จะเห็นแพประมาณนี้นะครับ อย่างที่ ทีมงานบอกครับว่าชั่วโมงละ150 บาทครับทั้งวัน800 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงฮะใครที่ ว่างนะครับวันหยุดยาวๆแบบนี้มีเวลาว่างครับมานั่งเล่นน้ำที่นี่ครับซึ่งโอเคนะผมว่าบรรยากาศที่เหมาะแก่การเล่นน้ำแล้วก็ด้วยระยะทางที่ไม่ไกลจากตัวเมืองอุดรนะครับสามารถเข้ามา พักผ่อนหย่อนใจที่ได้ครับกับหนองปะโคนั่นเองครับ น้องๆทีมงาน Hello Idol นั้น อยู่แพลำไหนเอ่ยต้องคอยแอบดูอยู่นะว่าตรงไหนกันแน่นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นครับขอให้ทุกท่านได้เห็นบรรยากาศตรงนี้ครับกลางหนองปะโคแห่งนี้ครับที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ เราเห็นเป้าหมายแล้วครับน้องๆและก็ทีมงานครับนั่งรออยู่บนแพเบอร์59และ18ครับซึ่งจอดติดกันไว้ตรงนี้ฮะแม่ เขานอนเล่นกันอยู่นะเขาเตรียมเล่นน้ำกันแล้วครับนี่แหละฮะ เราจะได้พูดคุยครับกับศิลปินจาก Hello Idol นะครับสองท่านด้วยกันครับเป็นน้องนักพจน์นะครับกับน้องตะนะครับสองท่านที่จะมาร่วมทริปนะครับเล่นน้ำกันวันนี้ครับที่หนองปะโคแห่งนี้ครับ <laughs> จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยนะฮะกำลัง นำเรือไปเทียบแพอยู่นะครับ แล้ว ตอนแรกนึกว่าอยู่แพลำนั้นนะครับผมก็ เดินข้ามมาแพติดกันครับซึ่งทีมงานเทศบาลก็ได้ บริการไว้ให้เรานะครับเห็นน้องๆครับศิลปินนะครับจาก Hello Idol ครับที่มารอผมอยู่แล้วนะครับ อยู่นี่ฮะเห็นซ้อมเต้นกันอยู่ดู <laughs> เห็นดูด้านหลังอ้าวสวัสดีครับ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 ทั้งสองคนครับทั้งสองคนครับนี่นั่นไงเห็นไหม
<laughs> สวัสดีครับ
ยังไม่ถึงไหนแล้วเขาปล่อยมุกแล้ว
<laughs>
นี่คือน้องนักพจน์
น้ำพจน์ครับ
นะครับนี่น้องตะนะครับศิลปินจาก Hello Idol ครับวันนี้ก็ให้เกียรติมา ร่วมรายการกับ Home Hashtag นะครับ รู้ไหมที่นี่เขาชื่อว่าอะไร
แพร่ ปะโคครับ
เราทราบข่าวไหมว่าเขามีแพแบบนี้
ก็พอทราบข่าวครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยี่ยมชม ล่องแพปะโคครับ
แล้วตาเคยมาไหมเคยผ่านตาไหม
ก็เคยผ่านครับเพราะว่าบ้านอยู่แถวๆนี้
อ๋อเป็นคนที่นี่เหรอ
ครับแถวนี้ครับ
พื้นที่
คนที่ไหน
คนทุกที่ครับ
หมายถึงว่าเกิดที่ไหน
อ๋อเกิดที่โนนสะอาดครับ
อ๋อนนสะอาดอ๋อเป็นคนแถวนี้นี่เองไม่ไกลด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แพปะโคถือว่ายังใหม่กับการท่องเที่ยวนะ
ครับ
ข้อมูลที่เรารับทราบกันมาสองคนนี้เนี่ย ชอบเที่ยวไหมชอบไปท่องเที่ยวตามป่าตามเขาตามแม่น้ำอะไรอย่างนี้ไหม
ส่วนตัวพจน์ชอบเที่ยวเชิงธรรมชาติครับ
ครับผม
โดยส่วนตัวครับ
แล้วของต้า
ก็เหมือนกันครับชอบน้ำครับชอบน้ำชอบป่า ครับ
อ๋อชอบแบบความเย็นสบายเล่นน้ำ
ใช่ครับใช่
อย่างนักพจน์เนี่ยปกติแล้วถ้าให้เลือกจะไปที่ไหนไปเที่ยวนะ
ถ้าเที่ยวพจน์ชอบที่มีน้ำมากกว่าครับแบบเนี้ยครับรู้สึกว่ามันโอเคสำหรับตัวนะพจน์
ตาล่ะ
ตอนแรกก็ชอบไปเที่ยวทะเลครับแต่ว่าพอได้ยินข่าวว่าที่นี่มีแบบนี้
อ่า อ่า
ก็ทะเลไม่ไปแล้วครับ
ใกล้บ้านด้วย
มาเล่นใกล้บ้านดีกว่าน้ำจืดดีกว่า นะฮะ
นะครับนี่ก็เป็นศิลปินครับจากรายการ Hello Idol นะครับซึ่งสัปดาห์นี้นะครับวันเสาร์นี้แหละออกอากาศพร้อมกันด้วยของรายการ Hashtag จะออกช่วงประมาณ 6 โมงเย็นแล้วก็รายการของ Hello Idol จะเป็นช่วงต่อจากนั้นนะครับซึ่งวันนี้มีเขาเรียกว่ามีอะไรมีคอนเสิร์ตใช่ไหม
ใช่
ใช่
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย
ครับสำหรับคอนเสิร์ตสัปดาห์นี้ของพวกเรานะครับก็จะเป็นสัปดาห์เพลงแดนซ์นะครับซึ่ง แต่ละคนก็จะออกมาเต้นแข่งกันนะครับแล้วก็ร้องเพลงด้วยครับ
อ่าฮะ
อย่างพวกเราสายลูกทุ่งสองคนนี้ครับตะก็จะยัง
โอ้โห
อืม
เต้น
ไงครับตะ
เขามีกติกายังไงรอบนี้คือร้องคู่ไหมหรือว่ายังไงร้องเดี่ย
เต้น
ร้องเ
ว
<laughs> ร้องเดี่ยว
ป็นร้องเดี่ยวครับ
ร้องเดี่ยว
ในเพลงเต้นเพลงเร็วทุกคนเลยแล้วก็มีการเต้นขยับจากที่เราสายลูกทุ่งก็จะเ
บอก
จากนิ่งๆรอๆแบบ
ห็นเราเต้น
ได้ไหมบอกได้ไหมว่าสัปดาห์นี้ร้องเพลงอะไรหรือว่าอุบ
รอ
อ๋อได้ได้
ไว้ก่อนหรือยังไง
บอกได้ครับบอกได้ครับ
เอาละอย่างของเราของพจน์เนี่ย
ๆเออ
ของพจน์ร้อง First Kiss ครับ First Kiss ครับ
First Kiss อ๋อของตาล่ะ
ของตาก็โอละหนอ
โอ้ละน้อง My Love
โอละหนอง My Love ดู รูปร่างสองคนครับเขาสองคนเขาบอกผมคนเดียวนะ <laughs> รู้สึกพิธีกรแบบ แล้วก็รู้สึกขี้เหร่ลงไปเลยฮะ สาวๆดูเทปนี้ครับคงจะปลื้มใจนะได้เห็นหนุ่มหล่อสองท่านนะครับได้มาร่วมรายการแฮชแท็กกับเราด้วยมาเที่ยวแบบนี้โชคดีนะสัปดาห์นี้ผมพี่ๆเนี่ยไม่พาไปเดินป่ามาเล่นน้ำดีกว่าเย็นๆแบบนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวยังไง อยากจะให้ทั้งสองคนครับ โชว์เพลงสั้นๆของตัวเองในสัปดาห์นี้เอาทีละคนทีละคนเอาให้พ้นก่อนให้พ้นก่อน
อ่า โอเคโอเคครับ โอเคครับ อ่ะ โอเคของพจน์ First Kiss นะครับ
ระวังหัวนะ สูงเหลือเกิน
โอเคครับ โอเค You're my first kiss ที่ทำใจฉันสั่นจูบนั้นฉันจำมาจนวันนี้ You're my first kiss กลับมาจูบฉันสักที Oh baby kiss me one more time
เยอะ สำหรับตาก็จะเป็นเอาท่อนแรปไปแล้วกันนะฮะ โอ้โอละนอน้องรอดีๆเรื่องพันอย่างนี้ต้องใช้เวลาชาติก่อนทำบุญกันไว้คงไม่หนีไปไกลตาที่จะกลับมาหาอีก3 ปี
<laughs> คือเทปนี้เนี่ยน้องๆมาร่วมรายการแฮชแท็กนะครับเราก็อยากให้น้องๆนั้นผ่อนคลายด้วยจริงๆอยากมาให้หมดนะมีกี่คนจริงๆแล้วมีกี่คน
8 คนครับมีทั้งหมด
8 คนมีใครบ้างไล่ฟังหน่อยไล่ฟังหน่อย
S1 นักพจน์ครับ S2
พี่เคิล
ไมเคิล S3 พี่ต้นน้องต้นนะครับ S4 โจโจ้ครับ
ต้น
S5 น้องแซน
พี่แซน S6 ก็จะเป็นตะ
S6 ตะครับ S7 น้องอายครับแล้วก็ S8 พี่เก่ง
อาย พี่เก่ง <laughs> จำยังไม่ได้เลย <laughs> จะจบซีซั่นอยู่แล้ว
8 คนรอบนี้ถือว่าเป็น รอบเก็บคะแนน รอบสุดท้ายวันไหน
รอบสุดท้ายวันที่7ครับ7 พฤษภาคม
วันที่7 โอ้ก็ไม่ไกลกันนะก็ใกล้ๆแล้วก็สัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็คือก็มีการประกาศผลเลยตัดสินเลย
ตัดสิน ใช่ครับแต่ว่าในรอบตัดสินเราใช้ทั้งหมด2เพลงครับเป็นเพลงเร็ว1เพลงเพลงช้า1เพลงครับ
ข้อมูลของ Hello Idol คงจริงๆมีอีกเยอะนะมีภาพสวยๆภาพอะไรงามๆเนี่ยมีให้ชมกันอยู่ในรายการอยู่แล้วนะครับซึ่งแต่ว่าแฮชแท็กแบบนี้ครับเราก็จะให้น้องๆได้ผ่อนคลายหลังจาก กล้ำศึกหนักนะครับในการฝึกร้องฝึกเต้นมานะครับวันนี้ มีโอกาสมาอยู่ด้วยกันครับที่แฮชแท็กรายการของเราเล่นน้ำด้วยกันนะ
ยินดีครับยินดีครับ
ยินดีโอ้จัดไปแล้วครับ
เปลี่ยนชุดก่อนครับแป๊บหนึ่งฮะ
ดีครับ
เอาเลยใช่ไหม
มันมีดินอ่ะตรงเนี้ย อยู่อ่ะ ถ้าน้ำมันแบบนี้คือขาวจั๊วะเลยนะ
เอาละครับนี่คือช่วงท้ายครับของรายการ Home Hashtag นะครับที่ Home Cable TV ช่อง1ครับอย่าลืมนะครับรายการนี้ครับจะพาทุกท่านไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปสัมผัสกับบรรยากาศนะครับหลายๆสถานที่ครับที่ได้ไปท่องเที่ยวกันนะฮะวันนี้ได้รับเกียรติครับจากศิลปินนะครับน้องๆศิลปินจาก Hello Idol นะครับน้องนักพจน์แล้วก็น้องตะนั่นเองนะครับน้องๆครับฝากผลงานกันหน่อยนะครับ ให้ใครดีเอาตะก่อนนะตะก่อน
ครับ ฝากนะครับติดตามพวกเราทั้ง 8 คนนะครับ ทางช่อง Home Cable TV นะฮะแล้วก็ Facebook นะครับ
ใน Hello Idol 555 นะครับ
555 ครับผม
ครับผมนะนั่นคือ
กดไลค์กดแชร์
ตัวแทนครับตัวแทนจาก Hello Idol นะครับที่มาสนุกกับเรานะครับสำหรับเทปวันนี้ครับต้องขอบพระคุณไปที่เทศบาลตำบลปะโคอำเภอกุมภวาปีครับที่ได้เอื้อเฟื้ออนุเคราะห์สถานที่นะครับ แล้วก็ สิ่งของต่างๆที่คอยสนับสนุนนะครับในส่วนของการถ่ายทำวันนี้นะครับ และขอบคุณนะครับทีมงานนะครับ วันนี้ก็เหนื่อยแล้วก็ สู้ด้วยกันมาครับหลากหลายเทปมาแล้วนะฮะเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้าจะมีน้องๆจาก Hello Idol มาร่วมงานกับเราหรือเปล่าครับไม่แน่นะต้องติดตามแล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับคงต้องลาไปก่อนแล้วสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนติดตามแล้วกันนะครับขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอาฝากไว้ก่อนนะ เรื่องนี้ขอผีไว้ก่อน
เอาไปเอาไปโอ้โห
เอา